สวัสดีพี่น้อง YouTube ทุกท่านนะครับ
เข้าไปอีกอะ
วันนี้จะมารีวิว Yamaha R สาม ปี ปีอะไรวะเพื่อน
ทีนี้จะปีสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ดครับผม
หกเจ็ด
เพิ่งซื้อมาฮะ โดยรวมของแต่งก็มีเยอะพอสมควรนะ ปั๊มบน น็อต เจ้าของเก่าเขาไล่น็อตมานะฮะ น็อตทอง ชิว วิงหน้า ยางแต่ง ท่อนี้เขาให้วีโอวินมาผมใส่ถอดใส่วาชุด ท้ายสั้นแม่เหล็ก แล้วก็คาร์บอน คาร์บอน คาร์บอนเกือบทั้งลำเลยนะ ไม่มีอะไรมากฮะ น้ำยาหล่อเย็นก็เริ่มจะหมดละ เดี๋ยว ต้องไปหาร้านเติม น็อตสเตอร์ มีลวดกันคายด้วยนะ โอเค ฟังเสียงท่อกันดีกว่า เลขไมล์สองหมื่นเจ็ด
ตาโตเนี่ย เจ็บนี้
อะไร
เจ็บนี้ด้วยนะ กูว่าแล้ว มันดังดังชิบหายเลย
นี่นะครับ มันจะชนผมแล้วนะครับ จังหวะนี้